구독과 알림 설정까지 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้จะนำเสนออาหารไทยแบบง่ายๆนะคะ วันนี้ได้พริกหยวกมานะคะ เราปลูกเองในกระถางค่ะ เก็บมาจะเอามาทำเป็นน้ำพริกหนุ่มนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะทำใน เครื่องอบนะคะ เครื่องอบอเนกประสงค์ทำง่ายค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ช่วงนี้เกาหลีฝนตกตลอดทั้งวันทั้งคืนนะคะ ติดต่อกันหลายวันแล้วค่ะ ทำให้พืชผักเกิดความเสียหายนะคะ วันนี้แม่จินฮีมาดูต้นพริกหยวกก็กำลังดกเลยนะคะ แต่ว่าใบนั้นเหี่ยวแห้งตายแล้วนะคะ ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่า เกิดจากอะไรกันแน่นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเก็บเอาไปทำอาหารค่ะ พริกเป็นพืชที่ไม่ชอบน้ำ พอฝนตกมาตลอดก็ทำให้น้ำขังก็อาจจะทำให้ระบบรากเขามีปัญหาได้ค่ะ ก็เลยต้องถอนทิ้งนะคะ
ต้นนี้ก็เหมือนกัน
ส่วนด้านข้างนี้ก็เป็นต้นมะระค่ะ ต้นมะระนั้นโดนฝนยิ่งทำให้แตกยอด แต่ว่าแปลกมากเขาไม่ออกผลเลยนะคะ ออกผล น้อยมากเลยค่ะ ส่วนอันนี้เราปลูกไว้ข้างบ้านนะคะ ปลูกในกระถาง ก็ปรากฏว่าให้ผลดกพอสมควรค่ะ แต่ว่าไม่ตายนะคะ หลังจากได้พริกแล้วก็จะนำเอาไปทำอาหารทำพริกหนุ่มค่ะ ก็เลยมาเก็บผัก หอมใบเลื่อยไปใส่ด้วยนะคะ สำหรับเมนูวันนี้ก็จะนำเอาพริกมาทำน้ำพริกหนุ่มทานกับมะเขือด้วยนะคะ ที่บ้านไม่มีเตาถ่านก็เลยจะใช้หม้ออบ
ใส่ลงไป
อเนกประสงค์แทนนะคะ โดยใช้เวลาไม่นานค่ะ ใช้ง่ายด้วยนะคะ
จากนั้นก็
ค่ะสำหรับการทำน้ำพริกหนุ่มแบบไม่ใช้ เตาถ่านนะคะ ใช้เครื่องอบอเนกประสงค์ทำง่ายแล้วก็ใช้เวลาแค่ 10 นาทีก็สามารถใช้ได้แล้วนะคะ เหมาะสำหรับแม่บ้านที่มีเวลาน้อยในการทำอาหารค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ก่อนจากกันก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเก็บ พริก